ท่านผู้ชมคะสิ่งที่อยู่ในมือดิฉันนี้นะคะคือเอกสารหลักฐานส่วนหนึ่งค่ะที่นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชระนุกูลเกียรติประธานชมรมแพทย์ชนบทได้นำไปมอบให้กับนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อมีการดำเนินการตรวจสอบในประเด็นของการจัดซื้อจัดจ้างครุภัณฑ์ทางการแพทย์ตามแผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็งที่สอกเขาว่ามีการทุจริตกันเกิดขึ้นคุณ darin หอวัฒนกุลทีมข่าวทีนิวส์ของเราไปตรวจสอบในเรื่องนี้กันค่ะ
ปัญหาของการตั้งราคาที่สูงเกินความจำเป็นเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่น่าจะน้อยกว่า 20,000 ล้านเลยทีเดียว นะครับ ทั้งการ โอนไปให้ผิดที่ผิดทาง รวมทั้งราคาที่สูงเกินความเป็นจริงนะครับ รวมทั้งถ้าผิดนโยบายด้วยก็น่าจะเป็นไม่น้อยกว่า 30,000 ล้านด้วยซ้ำ
การออกมาเปิดโปงความไม่ชอบมาพากลในการใช้งบประมาณกว่า 86,000 ล้านบาทของกระทรวงสาธารณสุข ตามโครงการไทยเข้มแข็ง ที่รัฐบาลหวังจะนำมาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจ แต่พบความผิดปกติในส่วนของการจัดสรรงบประมาณ เพื่อการก่อสร้าง และการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ด้วยการเสนอให้จัดซื้อในสิ่งที่ไม่ได้มีการร้องขอ แบบล็อกสเปค ไม่เหมาะสมกับความเป็นจริง และมีการตั้งราคากลางสูงเกินจำเป็นถึง30%หลายรายการ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นนี้ มีการระบุถึงบุคคลที่เกี่ยวโยงกับกระทรวงสาธารณสุข ทั้งโดยทางตรงและโดยอ้อม เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง จนนำไปสู่การแสดงสปิริตลาออกยกชุด ของทีมที่ปรึกษาและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำโดยนายพิเชษฐ์พัฒนโชติและนางสิริวัลปราศจากศัตรู
เราไม่ค่อยเชื่อว่าข้าราชการจะกล้าขนาดนั้น ยกตัวอย่างเช่นเครื่อง ที่เราเรียกว่าเครื่อง ตรวจสารชีวเคมีในเลือดนะครับ ผู้แทนของบริษัทหนึ่งเนี่ยได้โทรเข้าไปข่มขู่ นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลคนหนึ่งที่กำลังทำรายละเอียดครุภัณฑ์หรือสเปคเนี่ย นะครับ ว่าถ้าเกิดว่ายังดื้อดึงที่จะทำสเปคตามที่คุณอยากจะทำอยู่เนี่ยโดยไม่รอจากส่วนกลางทำมาเนี่ยอาจจะถูกย้ายเหมือนกับบางจังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งทำให้เรา กังวลว่า มันจะสูงกว่านั้นไหมในการที่จะกล้าสั่งลงมาแบบนั้น
แม้นายกรัฐมนตรีจะระบุว่าหลักฐานและข้อมูลที่ได้รับจากนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัชรานุกูลเกียรติ ประธานชมรมแพทย์ชนบท ยังไม่มีความชัดเจนเพียงพอ แต่ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขกลับมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการ ซึ่งเป็นคนในกระทรวงสาธารณสุขเอง ขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ โดยให้ชะลอการจัดซื้อครุภัณฑ์ที่พบความผิดปกติในการจัดซื้อจัดจ้าง เบื้องต้นจำนวน 6 รายการ จากการตรวจสอบของทีมข่าว T-News เครื่อง UV Fan หนึ่งในครุภัณฑ์ที่ถูกชะลอการจัดซื้อ ถูกกำหนดราคากลางไว้ที่เครื่องละ 40,000 บาท และมีการแนบใบเสนอราคาของบริษัทก่อเกียรติซัพพลายจำกัด ทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการล็อกสเปคเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามราคาดังกล่าวนี้ แม้จะมีการอ้างว่าเป็นราคานำเข้าจากต่างประเทศ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าเครื่องดังกล่าวในประเทศไทยเองก็สามารถผลิตได้ และมีราคาต้นทุนการผลิตถูกกว่าถึง 8 เท่า นี่คือเครื่องทำลายเชื้อโรคด้วยระบบแสงอัลตราไวโอเลตหรือเครื่อง UV Fan ที่สถาบันโรคทรวงอกสามารถผลิตขึ้นได้เอง โดยผ่านการวิจัยร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งต้นทุนในการผลิตของเครื่องนี้นะคะ มีราคาเพียงแค่เครื่องละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาสถาบันโรคทรวงอกได้ผลิตเครื่องนี้ให้กับหน่วยงานต่างๆ เช่นโรงพยาบาลและมหาวิทยาลัย ไปแล้วรวมกว่า 200 เครื่อง
และเมื่อมีการลงลึกในการสอบสวนหรือตรวจสอบไปเนี่ยสิ่งที่เราพบมาโดยตลอดก็คือว่า เราไม่ค่อยได้ปากกับโห้เราก็ต้อง รอดูนะครับว่าทางคณะกรรมการชุดนี้จะมีการ กล้าระบุ อะไรรายละเอียดมากน้อยแค่ไหน นะครับผมคิดว่าเราต้องการ ช่วยกันประหยัดงบประมาณของรัฐ ไม่ควรจะเข้ากระเป๋าใครโดยไม่จำเป็น ครับ
แม้เรื่องนี้อาจถูกมองว่ายังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น เพราะยังเป็นเพียงขั้นต้นของการจัดซื้อจัดจ้าง แต่การที่งบประมาณของโครงการนี้ คือเงินที่รัฐบาลต้องไปกู้ยืมจากต่างชาติ ดังนั้นการตรวจสอบจะต้องเป็นไปอย่างจริงจังและโปร่งใส ไม่เป็นเพียงไฟไหม้ฟาง หากจำเป็น นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ก็จะต้องกล้าที่จะตัดเนื้อร้ายที่แฝงรัฐบาลอยู่ เพราะหากไม่เช่นนั้นรัฐบาลชุดนี้ก็อาจแพ้ภัยตนเอง และมีชะตากรรมไม่ต่างกับรัฐบาลบางชุดในอดีตที่ผ่านมา darinreporter ทีมข่าว T-News รายงาน